หยิบให้หน่อยดิ
มาครั้งนี้ ตอบพักสองอ่ะเน่โอ้ยเธออยากอ้วกเหรอเอ้ยอ้วกอ้วกอ้วก อยากอ้วกโอเค ไปทำอาหารเองเลย ทำอาหารเองเหรอคุณเน่
แล้วหลังจากนี้ก็ไปบีชแล้วก็ไปที่ว่ายน้ำ
อือหือ
แล้วก็ไปกางเต็นท์นอนที่นั่นหน่อย
ได้ได้ได้
แล้วหลังจากที่เราจะกลับที่นั่นก่อนเราก็ไปที่สวนม้าตรงนั้นใกล้ๆบ้านนะ
ได้ เราจะเอาครีมสีเหลืองดีกว่าเราชอบ โอ้ยสีเรนโบว์
เธอดูมือถือด้วยหรือเปล่า
ที่เรนโบว์ทุกคนชอบ <laughs> ดูนะคืนนี้อันนี้คือเค้กเรนโบว์
อุ๊ยอันนี้สวยมากเลย ฉันว่าอันนี้ปังอ่ะ
สมมติเธอ2 ขวบแล้วนะนี่สมมติ
2 ขวบมันยังคลานอยู่นะเธอบางคนอ่ะ
นะเรามาดึง นี่ทำ
3 ขวบได้ไหม
ได้ แต่เรากด2 ขวบไปแล้วช่างเถอะนี่เค้กดู เป่าเทียนเลย
โอ้ ฉันกำลังดูอยู่ว่าหลังจากที่ไปที่มาตรงนั้นแล้วเราจะไปไหนต่อ
เขาติดโทรศัพท์กันนะเนี่ย ดูแล้วดูแล้ว
ไอ้ตรงนี้ก็สวยอุ้ยตรงนี้ก็ดี
เธอม่วงอ่ะคือเน่
ทำเลดีนะเนี่ย
เธอม่วงอ่ะ
ก็อุ้มฉันพาไปหลับได้เลย ฉันดูมือถืออยู่มันเจ๋งมาก ว่าฉันคิดว่าฉันน่าจะต่อไปนี้ฉันว่าฉันน่าจะต้องไปตรงนี้ เจ๋ง
เธอหิวข้าวอ่ะเธอยังไม่ทำข้าวให้ตัวเองเลยเธอหลับก่อนก็ได้
ฉันกำลังดูมือถืออยู่ นี้ดีกว่าที่ไป อันนี้ก็สวยไม่ไปตรงนี้ด้วยดีกว่าหลังจากนี้
เธอหิวข้าวเธอต้องทำข้าวเองเหรอคะนี่ทำแล้ว ได้เดี๋ยวพวกเราไปที่ด้านกัน
ทำให้ฉันก็ได้
ดูเค้กก่อนเร็ว
กดแยก
ดูเค้กดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันดีหมดหรือยังเหรอมินดี้ดูให้หน่อย ฉันดูไม่ได้
ดีหมดแล้วพวกเราไปที่บีชกัน
ฉันพาฉันไปที่ ที่ไหนนะทะเล
เออได้เดี๋ยวฉัน teleport ไปดีกว่า ดูก่อน beach ดี นี่ นี่ดูดิ
อืม
มันน่าเล่นมากเรากินแตงโมก่อนดีกว่า แตงโมอร่อย นี่อุ้ยดูดิฉีดน้ำได้ด้วยนี่แน่นี่แน่ ถ้าปวดเอือกกันแน่ ถ้าปวดอึ โอ้ยว่ายน้ำด้วยว้าว เฮ้ยเดี๋ยวเธอจมอ่ะกินนี่เ
ไม่ต้องไปหรอก
ดี๋ยวเธอจม
ฉันไม่จมคอยดูนะ
บุบบุบ ฉันใต้น้ำไม่ได้
จะไปตรงนี้ไม่ได้ ไม่ต้องสนใจมันหมอกเนาะเราเล่นน้ำแบบนี้สนุก
เออ ไป อุ้ยดูยูนิคอร์นโพนี่
ยูนิคอร์นโพนี่
นี่เรานั่งได้ด้วย
ไปด้วยไปด้วย
นี่เรานั่งตรงนี้ดีกว่า
ไปจะขึ้น โจรสลัด
นี่ปัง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 
เดี๋ยวดูแผนที่ต่อดีกว่าว่าต่อไปจะไปที่ไหน แล้วก็ไปที่สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ฉันบอกว่าไปไหนต่อนะไปกางเต็นท์นอน
อ่าฮะ
ก่อนที่จะไปกางเต็นท์นอนเราต้องไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
เฮ้
กางเต็นท์นอนแล้วก็ หลังจากนั้นเดี๋ยวพอกางเต็นท์นอนเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งเราก็ไปดูหนัง
โอเค เดี๋ยวนะคืนนี้ฉันต้องพาเธอไปอึแล้วก็กินนมอ่ะ
แล้วก็ไปอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปสนามเด็กเล่นไงเจ๋งไหม
อ่าฮะเก่งมากเลยอ่ะ
เธอ ไปที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวก่อนอื่นฉันขอแบบดูโทรศัพท์ก่อนว่าต่อไปจะไปที่ไหนเนี่ย
แบ่งฟันให้เธอก่อน ฉันจะพาเธอไปแถวแถวนี้ นี่ไงมีให้กินนมด้วยนี่ตรงนี้
อืม
แต่เธอปวดเอือเดี๋ยวฉันต้องพาเธอไป ลงไห้แล้วอ่ะ จะอ้วกอ่ะจะอ้วก
ต่อจากนี้เราไปนี่ไง แล้วก็อุ้ยตรงนี้ก็สวยเป็นเกาะ เออฉันดีหมดยังอ่ะ
น่าจะหมดแล้วนะ เอาเธออยากอาบน้ำอ่ะ
ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวเราไปที่สวนน้ำกัน
อ๋ออาบน้ำอ่ะอ๋อเล่นน้ำเสร็จต้องอาบน้ำโอเคนี่ดูดิโอ้ย กระเด็นใส่เลย ไปที่สวนน้ำกันไป
สวนน้ำ
งูน่าเล่นมาก เราแวะไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวฉันจะไปฝึกว่ายน้ำที่ตรงนั้น
นี่เราใส่ชุดให้เธอก่อน
ใส่เลย
ใส่แล้วใส่แล้ว
จับใส่เลย
นั่งสักษะอู้ แฟลช วงวงวงฉันว่ายน้ำเร็วมากเลยอ่ะ แต่ก่อนคุณครูบอกว่าให้เรากระโดด แต่ว่าเราไม่กล้ากระโดดเราก็เลยต้องลงแบบทางปกติแทน
เหมือนกัน แต่ตอนโตฉันกระโดดเป็นละฉันกระโดดได้
อุ้ยสไลเดอร์อย่างจิ๋วมากเลย มีบอลให้เล่นด้วย
ขอนั่งหน่อยฉันจะจมแล้ว
ปืนฉีดน้ำอู้ ปืนฉีดน้ำอะเธอ
ทำไรอ่ะ มันดีถ้ามันหมุนได้ก็คงจะดี
เออ
เนี่ยถุงยางอ่ะ เราได้หมุนติ้วๆกันในน้ำ แล้วมันก็กลายเป็นเฮ้ย เธอได้ดูไหมที่อู๋อ่ะ เขาไปดูสวนน้ำใหม่ใช่ไหม
อ่ะ
นั่นแหละแล้วเขาก็อาบน้ำปกติอะแหละแต่เขาแบบทำเป็นสบู่ตกอะแล้วพี่อู๋เขาก็บอกว่าอุ้ยสบู่ตกแล้วเรารู้ป่ะถูกอะ
เฮ้ยโย่
ลูกแปะใช่ไหมแล้วเขาก็เลยแบบกกกกกกกันน่ะ
อ๋อ สบู่หล่นนะสบู่หล่น เดี๋ยวนะคินนี่
จำได้ไหมสบู่หล่นแล้วก็แบบชนกันกกกกกกกอะ
เธอป่วย เธอป่วยอ่ะ
ผู้ชายแต่ผู้ชายมันกกกกกกได้ด้วยเหรอ
ได้ แบบแปลกอ่ะ <laughs> เนี่ย
แต่ฉันคิดว่าใครมันจะทำแบบนั้น
ก็พวกเราไงกูก็พูดเลยไปเลยไปเลย
ฉันก็เคยสบู่ตกนะแล้วฉันก็ก้มไปหยิบอะแต่ตอนนั้นดีที่ฉันแบบอยู่คนเดียว
เออ เออใช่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  ฉันชอบทำสบู่หล่นแล้วแบบแล้วคุณบอกว่าไปหยิบสิไปหยิบสิ เนี่ยนะเธอเป็นอะไรนะ เธอป่วย
ไม่หาหมอได้เลย
เคได้
นี่เราคุยเล่นกันไหม มันดี
อะไร
เราจะคุยเล่นกันไหมอ่ะ
ได้ ไปเล่นดิ ไปเล่นว่า
อะไรนะ
ไปเล่นว่าอะไรอ่ะ
เล่นเหรอ
ฉันหาเก้าอี้หาสำหรับเธอไม่เจอ
เป็นไปโรงเรียนแต่ว่าเป็นชีวิตจริงอ่ะ มินดี้ฉันมีอะไรจะเล่าให้เธอฟังด้วยแหละ
ได้อะไร
ฉันว่าเราคุยเล่นดีกว่านะฉันเบื่อเกมละ ไปเอาเกมไป
บ๊ายบาย